สวัสดีทุกคนเข้าสู่ประเด็น อ่า <coughs> นักร้อง อุ้ย จะเรียกว่าอะไรดีวันนี้ เดี๋ยวคิดชื่อก่อน <laughs> เอาเป็นว่าน้องแมงหวี่ก็แล้วกัน <laughs> นะคะ บ้านฮักของแมงหวี่เนี่ยนะ ออกมาโวยวายนะคะ ว่าเออเปลี่ยนสคริปต์ ก็ยังมาโทษอ่าน้องแมงหวี่ นะ อ่า และเนี่ย มาตั้งนานแล้วเพลงก็ไม่ได้ออกกับเขาสักเพลง ผู้บริหารนี่แย่นะ คนที่ด่าอีแมงหวี่นี่คือคนในวงพานะ <laughs> อุ้ยตายแล้วเฮ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยกูอยู่นอกวงกูไม่ได้ด่า <laughs> อ๋อคนที่ด่าอีแมงหวี่คือคนที่อยู่ในวงนะเว้ยเอายังไงคนในวงคือกล้าด่าเขาคะ <laughs> เวรกรรมประเทศไทยอืม นะคะบ้านฮักแมงหวี่บอกว่าต้องให้แมงหวี่ออกจากวงไปเลยเออไม่ต้องอดทนอะไรแล้วเพลงก็ไม่ออกให้โอ้ยมึงมึงมีสติเปล่าเนี่ยเพราะมีบ้านฮักบ้าๆบอๆแบบมึงนี่แหละทำให้น้องเขาไปตัวทีบตัวแดนน่ะตอนแรกกูว่าไอ้แมงหวี่มันทำท่าจะดีอยู่ตอนนั้นมันจะเป็นตั๊กแตนหลังจากพวกมึงมาควบคุมมันเลยกลายเป็นแมงหวี่จ่อย อ่า ตั๊กแตนก็น่ารักนะ ทีนี้พอมีแม่ฮักบ้านฮักอย่างพวกมึงไงไปยุมันตัวทีบตัวแดนกลายเป็นแมงหวี่จ่อยตอนนี้นะวิ่ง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  <laughs> เออนะคะอย่าไปโทษใครเลยค่ะน้องแมงหวี่ทำไมจึงไม่ได้ออกเพลงเพราะมันร้องไม่ดีมันแมบ หัวเพนมาอย่างไหน ลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งห่างกัน อายบอกคนทางบ้านจังไหน เอาแหวนบางหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างโน้บางใจ หาบ่รู้ตนแฟนอายกะยานน้องอายแน่ๆโอ้มันไม่ได้ค่ะมันไม่ผ่านเพราะว่าอะไรณวันนี้นะคะที่ผู้บริหารเขาไม่ได้ออกเพลงให้น้องแมงหวี่เพราะเสียงมันไม่ผ่านนะ วันนี้ณเวลานี้และตอนนี้โซเชียล คนเข้าท่องโซเชียลคือเยอะมากลูกเล็กเด็กแดงก็เข้าโซเชียลได้หมด มันจะเป็นตัวอย่างแมบทีนี้ลูกหลานเฮาก็จะต้องเสียงแมบกันทั้งประเทศบอสเขารับผิดชอบต่อสังคมจึงไม่อาจปล่อยเพลงแมบออกไปได้ เข้าใจไหมคะ ไม่ใช่ว่าผู้บริหารเพิ่นบ่ออกเพลงให้เพิ่นออกให้แล้วแต่มันแมบ แก้ไขไม่ได้ค่ะ ทีนี้ เอ๊ะ หรือว่าเพลงมีปัญหา อ้าว เขาก็เลยต้องให้ลูกโซเฟีย ลองร้องเพลงดูซิ มันจะแมบอีกไหม อ่า ฟังโซเฟียทีเนี้ย เอ้ยมานั่งเศร้า จนใจเงาเงาแอบมัก คบไปคักคัก น้องจึงหูจักความจริง ลอยมาจีบฟรี ทั้งที่มีแฟนแนบแอบอิง เอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากอกหลอกกัน อ้าว ทำไม ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ทำไมลูกโซเฟียมันจึงไม่แมบ เขาจึงให้โซเฟียร้องไงคะ การที่ เขาจะลงทุนน่ะ สองวันน่ะ เขาหมดไปเท่าไหร่ ค่าห้องอัดเพลงน่ะ วันละแสนหรือเปล่า ใครรับผิดชอบ บ้านฮักจ่ายไหม พวกมึงก็ไม่ได้จ่าย มึงจะไปโทษผู้บริหารได้ยังไง เขาหมดไปเท่าไหร่ลงทุนกับไอ้แมงวีเนี่ย โอ้ย แมงวีร้องเพลงดีก็ไม่เคยชม โอ้ย มึงเอาหูเอาตาพวกมึงมันอยู่อย่างนี้ไง พวกนี้มึงบ้า <laughs> มึงบ้า มึง มึงบ้ามากเลย กูงงกับความบ้าของพวกมึง บ้ามันต้องแดกยาให้มัน แดกยามัน อ๋อ หรือว่ายาเอาไม่อยู่วะ <laughs> เออ อาจจะเกินเยียวยาแล้วแสดงว่า เว้าไปตัวทีบทั่วแดน เว้าหาอ้าปาก ให้ได้อ้าปากแล้วไปตัวทีบตัวแดน ชีวิตพวกมึงเข้าใจอะไรบ้างหรือเปล่า กูก็เสียดายเหมือนกันนะ อีแมงวีเนี่ย มันไม่น่าไปฟังพวกมึงเลย ไปทั่วทีบทั่วแดนเลย แมงวีทุกวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปซ้ายไปขวา ที่แน่ๆมันฟังพวกมึง จนตัวเองมิดลงไปเลย มิดลงไปเลยอยู่เทิงฟ้าพุ่นน่ะ เอ้ย เพลงก็ไม่ต้อง อ่า อะไรนะ ไม่ต้องมาช่วยดูหรอก อ่า เดี๋ยวจะช่วยกันดูเอง สนับสนุนเอง อ้าว เขาจะไปช่วยซื้อกลุ่มปิด ก็บอกไม่ต้องมาซื้อ อ่า กลุ่มปิด เอฟ ซี วงหนึ่งไม่ต้องมาซื้อวงสองนะ อ่า เดี๋ยว พวกเราจะช่วยกันเองพะนะ มึงเป็นบ้าเปล่า มึงทำอย่างกับวงสองเป็นของพวกมึง มันเป็นของผู้บริหารโจยมนินทร์ พวกมึงอ้างไปทั่วทิพย์ทั่วแดน มึงทำให้ เอฟ ซี อีกฝั่งหนึ่งเขาบ่อยากไปซอยเหลืออย่างเลย เพราะคำพูดของพวกมึงแหละสร้างแต่ปัญหา มึงยังไม่รู้ตัวอีกเลยว่าเด็กของมึงมีปัญหาเยอะที่สุดตั้งแต่เข้ามา ตั้งแต่กูติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ ที่กูติดตามติดตามตามติดหนักที่สุดตั้งแต่อีหลาเข้ามานี่ กูดูทุกวัน กูเห็นปัญหาทุกวัน กูรู้เลยใครมีปัญหาใครไม่มีปัญหา แต่สรุปแล้ว อีแมงวีมีปัญหาเยอะกว่าเพื่อน เพราะอะไร เพราะมี เอฟ ซี บ้านฮักอย่างพวกมึงไปคอยยุคอยเสี้ยม ให้มันหลงทาง เอาเงินมาเปย์เอาเงินมาปั่น เอาเงินมาจ้าง อย่าบอกนะ ที่เปลี่ยนสคริปต์มึงเอาเงินไปจ้างนักดนตรีเปล่า <laughs> ที่เปลี่ยนสคริปต์นี่มึงเอาเงินไปจ้างคนคนทำสคริปต์หรือเปล่า อันนี้กูก็ไม่แน่ใจและกูก็ไม่ได้ยืนยันนะ ว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า การร้องเพลงนะคะ ระบบมันถูกวางมาตั้งแต่วงหนึ่งแล้ว งานแรกโอเค งานที่สองเหมือนเดิม งานที่สามมุนอุ่ยปุยเลย อ้าว ใครอยากร้องเพลงอะไรก็มีผู้เดียวอีแมงวีนะร้องอยู่ผู้เดียวนะนะร้องหลายเพลงก็มูนะนะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น คืออยากโซ่ค่ะแค่โซ่ไม่มีปัญหา การโชว์ของนักร้องมันต้องมีองค์ประกอบร่วมนั่นคือเจ้าภาพ หรือ เอฟ ซี เขาอยากดูไหม มันต้องตัดสินกันที่ยอดคนดู อันนี้พ่ออีเวียงวีร้องหลายบัดบ่มีคนเบิ่งบัดนี้ คนเข้าชมงานหลักพันหลักห้าร้อยเอง คนจ้างก็ขาดทุนสิคะ มึงจะโทษใครกูถามหน่อยที่ผ่านมา มึงยังคิดว่าองค์กรเขาไม่ปกป้องมันเหรอ มึงคิดว่าองค์กรไม่สนับสนุนมันเหรอ เพราะองค์กรยกยอมัน มันจึงเป็นบ้าเป็นบออยู่ตอนนี้ หลงตัวเอง หลงตัวเองค่ะ กูก็ไม่เคยเห็นองค์กรสนับสนุนใครหนักเท่าอีแมงวีนะ อ่าพ่อมีมาจังสิ เอาเขาจับได้ไรท่าน โทษองค์กร โทษบอสอีกแล้ว ทำไมไม่ออกเพลงให้ขนาดยังไม่มีผลงานเพลงนะเว้ย ยังวุ่นวายขนาดนี้ <laughs> ขนาดยังไม่มีผลงานเพลงนะจ๊ะ ยังทำตัวเป็นใหญ่ วางอำนาจกับทุกคน หนูจะร้องเพลงนี้ อย่าให้กูพูดนะ เพลงอะไร อ่า อะไรดึงดึงเด้งดึงอะไรนะ เขาเอาส่งมาให้อีหล่าวงหนึ่ง อีนี่ อีแมงวีเนี่ย ยางมาถามเลย เพลงนี้มีใช่ไหม เอามาแล้วใช่ไหม หนูต้องการร้องเพลงนี้ มันคืออะไร เขาไม่ได้เราเอามาให้มันร้อง เขาให้อีกวงหนึ่งร้องค่ะ และมันก็มาตัดสินใจร้อง มันจะร้อง คือไงแท้ค่ะ กูไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันจึงกล้าหาญชันใจ เพราะมันมีบ้านฮักอย่างพวกมึง ไม่ได้พาเขาไปตามทำนองกองธรรมตามสมควร หน้าที่อยู่ตรงไหน ตัวเองมีสิทธิ์แค่ไหน ไม่สน กูจะต้องเหนือผู้อื่นอยู่เสมอ มึงไปตั้งวงเถอะ กูฟังแล้วกูเหนื่อยว่ะ นะ บ้านฮัก มึงไปตั้งวงเถอะ อีหลี เด้อ โอ้ย สวัสดีทุกคนค่ะ อืม บ่ไหวจริง